ทางทางประเทศอินเดีย เขามีการจัดสวดสาธยายพระไตรปิฎกโลก ซึ่งปีนี้เป็นปีที่สิบเก้าที่จัดมาอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ประธานพุทธของอินเดียคือคุณหวังโม เขาเป็นเขาเป็นตัวหลักเป็นคนจัดมาตั้งแต่สิบเก้าปีต่อเนื่องมา ปีนี้เขาเลยมานิมนต์ให้ไปเทศ ซึ่งเป็นปีแรกที่มีเทศอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้น ก็เลยรับปากก็เลยไปเทศ ในวันที่ห้าธันวาคม จากนั้นก็ยัง จะนิมนต์ต่อเนื่องว่า ในช่วงฤดูแล้งคือฤดูร้อนเนี่ย จะไม่มีจะไม่มีคนไปเลย เพราะฉะนั้นโรงแรมโรงแรมทุกโรงเนี่ยก็จะปิด จะปิดหมด เพราะฉะนั้นคุณหวังโมเขาก็เจ้าของโรงแรมห้าดาวอยู่ที่นั่นโรงแรมใหญ่มากเลย เขาก็เลยบอกว่า จากวันวิสาขบูชาไปเนี่ยจะไม่มีคนไป เพราะฉะนั้นก็อยากจะนิมนต์หลวงพ่อเนี่ย มา จัดคอร์สอบรม เพราะว่าพอหลวงพ่อมาเนี่ย เหมือนกับจุดประกายให้คนสนใจในเรื่องวิปัสสนา คือแต่ก่อนนี้ก็เน้นมีแต่สวดมนต์สวดมนต์ ไม่เข้าใจในเรื่องวิปัสสนาในเรื่องการภาวนา พอไปอันนี้เขาก็รู้จุดเขาว่ารู้สึกจุดประกายให้ ผู้คนพระเจ้าพระสงฆ์ สนใจในเรื่องจิตภาวนา ก็เลยอยากจะนิมนต์หลวงพ่อมาเปิดคอร์สอบรมอยู่ที่นี่เขาจะให้ความสะดวกทุกอย่างในเรื่องที่พักในเรื่องอาหารการบริโภคปิดโรงแรมทั้งโรงแรมเลยให้พักฟรีให้กินฟรีอยู่ที่นั่น แล้วก็มีแต่ละชาติแต่ละชาติมาก็จะมีล่ามแปลออกไป เพราะนั้นที่เทศออกไปนั้นก็มีก็มีแปลออกไปเป็นภาษาภาษาอังกฤษ แปลเป็นภาษาฮินดีภาษาอินเดียแล้วแปลเป็นภาษาเขมรออกไป ก็ไม่รู้เขาแปลดีขนาดไหนก็รู้แหละ ก็รู้สึกว่าเขาสนใจเขาใส่ใจมากพระก็หลายหมื่นคนก็หลายหมื่นอยู่เต็มไปหมด อันนี้ก็ รู้สึกว่าคนตื่นตัวทั่วโลกตื่นตัวกันมาก เพราะ เขามีความรู้สึกว่าทุกวันนี้โลกเนี่ย มันเดือดร้อนบีบคั้นขึ้นมาเดี๋ยวนี้เสียงนิวเคลียร์นิวเคลียร์เนี่ยมันมันรู้สึกว่าเป็นของเปราะบางใกล้เหลือเกินคนมันเบียดเบียนกันมากขึ้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นเห็นแต่มีแต่พุทธศาสนานี่แหละที่จะนำสันติภาพมาสู่โลกได้ อันนี้ก็เป็นความสำคัญแต่หลวงพ่อก็ไม่ได้รับปากนะก็บอกว่าจะรับไว้พิจารณาเพราะภาระหน้าที่อะไรมันก็เยอะคือเยอะมากทีเดียว ก็จะรับไว้พิจารณาถ้าสะดวกก็จะมาให้เขาบอกแล้วเดี๋ยวหลวงพ่อจะมีมีความสะดวกมาให้ห้าวันหรือเจ็ดวันอะไรต่ออะไรต่างๆอย่างนั้น เลยว่าเออเอารับไว้พิจารณา อ่าแล้วนี่วันนี้ก็วันที่สิบเอ็ดแล้วเด้อวันที่สิบสี่จำได้ไหมว่าวันที่สิบสี่เราจะมีอะไร วันที่สิบสี่วัดป่าบ้านตาดเนี่ย จะมีพระป่าพระป่าเพื่อสมทบทุนระดมทุน เป็นเป็นทุนในการดูแลรักษา โรคมะเร็งในท่อน้ำดีเพราะทุกวันนี้อีสานเราเนี่ยอุดรธานีเราเนี่ยไอ้มะเร็งท่อน้ำดีนี่มีมาก มากเหลือเกิน แล้วในวันที่สิบสี่ก็จะมีการมา มาออกค่ายออกหน่วย ออกหน่วยตรวจคัดกรองที่วัดป่าบ้านตาดคัดกรองผู้ที่ป่วย เป็นมะเร็งท่อน้ำดีจะมีการตรวจคัดกรองแล้วก็รักษา เพราะฉะนั้นท่านใดชาวชาวอุดรธานีหรือหรือที่ใกล้เคียงที่สะดวกที่จะมา มาในการตรวจคัดกรองในการรักษา ก็ก็เชิญได้เพราะว่าเป็นหน่วย หน่วยทางกระทรวงเลยเถอะไป เรียกว่ามามาตรวจคัดกรอง แล้วก็มารักษา โรคมะเร็งในท่อน้ำดีที่เกิดขึ้นมาจากพยาธิใบไม้ในตับ มัน ชาวพวกเราเนี่ยรู้สึกว่าพยาธิใบไม้ในในตับเนี่ยมันเยอะเหลือเกิน ถามว่าสาเหตุอะไรแต่ แต่ก่อนนี้ก็ว่ากินของดิบกินปลาดิบกินอะไรต่ออะไรมาต่างๆนานาเนี่ยเป็นสาเหตุให้เกิดพระบาทพยาธิใบไม้ในตับ แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าคนก็ตื่นตัว ก็ไม่ค่อยได้กินของดิบเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้มักจะทำสุก แต่พอพอหลวงพ่อพูดไปแบบนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็ถามว่าแล้วเขา เขากินอะไรหรือเปล่าเขากินตำบักคุ้งหรือเปล่าล่ะ ตำบักคุ้งปลาร้าเนี่ยนะตัวสำคัญเนี่ยพยาธิใบไม้ในตับเนี่ย ปลาร้าดิบปลาร้าที่ไม่ได้อายุ ปลาร้าที่เขาหมักเพียงแค่ สองสามเดือนสามสี่เดือนก็เอามาแล้วเอามากินแล้วเอามา ใส่ปลาใส่ตำตำบักคุ้งแล้วนี่ไอ้ปลาร้าตัวนั้นแหละตัวสำคัญเนี่ยไอ้พยาธิใบไม้ในตับ เพราะฉะนั้นพวกเราอ่ะ กินอะไรก็ให้ระมัดระวังเราหาเงินหาทองมาเพื่อเลี้ยงชีวิตของเราเราหามาได้โดยยากกว่าจะมาได้มาแต่ละบาทแต่ละสลึงนี่โอ้ยเหงื่อหน้าผากออกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวแล้วเราจะมากินมาเลี้ยงมากินเพื่อเพื่อทำลายชีวิตของเราเพื่อทำลายสุขภาพของเรามันจะคุ้มคุ้มกันเหรอมันจะมันจะเป็นความฉลาดเหรอก็เมื่อเราหาเงินหาทองมาได้โดยยากเราก็ควรจะใช้ให้มันคุ้มค่าใช้มันไปในทางที่ดีให้มาดูแล บำรุงสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงให้สมบูรณ์แต่นี่อะไรก็ตามเนี่ยที่ว่ากินไปแล้วมันทำลายสุขภาพของเรากินไปแล้วสะสมพยาธิใบไม้ในตับ เป็นตัวก่อเกิดเป็นบ่อกเกิดของมะเร็งมะเร็งท่อน้ำดีนี่ เป็นแล้วมันก็รักษาได้โดยยากบางทีก็สิ้นค่าใช้จ่ายเยอะแยะอะไรต่ออะไรมา เพราะฉะนั้นสุขภาพร่างกายของเราก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง ภาระหน้าที่ของเราจะมีความสำเร็จมีความก้าวหน้ามั่นคงไปได้ก็เพราะเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์พร้อมที่จะพร้อมที่จะเป็นเครื่องมือในการประกอบกิจในการทำกิจการงานนั้นๆให้มันสำเร็จต่อไป แต่ถ้าสุขภาพร่างกายของเราทรุดโทรมอ่อนแอเป็นคนขี้โรคขี้พยาธิขี้กระตืดอะไรต่ออะไรต่างๆเลาะเลาะแหละแหละ จะยืนก็ยืนยืนไม่ไหวแล้วจะเราจะไปใช้ร่างกายนี้ ไปทำอะไรให้มันสำเร็จได้ล่ะ มันแล้วร่างกายที่มันเจ็บไข้ได้ป่วยมันบีบคั้นมามันทรมานเราขนาดไหนมันบีบคั้นมาด้วยทุกขเวทนาเจ็บปวดนู่นเจ็บปวดนี่อะไรต่ออะไรจะหาความสุขมาจากไหนมันก็มีแต่ความทุกข์ เพราะฉะนั้นหาเงินหาทองมาได้โดยได้ยากแต่มาสร้างทุกข์ให้เกิดขึ้นแก่ตัวของตัวเอง มาทำลายธาตุขันธ์ร่างกายของเราเองมันก็โง่เกินไปแหละควรจะเป็นคนฉลาดขึ้นมาอะไรอะไรก็ก็ตามเดี๋ยวมันกินแล้วมันทำลายสุขภาพเรามันจะอร่อยอร่อยอร่อยขนาดไหนมันก็อร่อยอยู่แค่ปลายลิ้นเท่านั้นแหละต้องรู้จักหักห้ามรู้จักวางหาไอ้ที่กินที่มันมันดูแลสุขภาพของเราดีมันบำรุงร่างกายของเราดีนั่นนะเออนั่นแหละจึงเป็นความฉลาดในการใช้จ่ายของเรา เอ่อเพราะฉะนั้นในวันที่สิบสี่ สิบสี่ที่จะถึงอีกสองวันนี้ท่านใดที่มีความสะดวกจะร่วมบริจาคเข้ามาสมทบทุน ในในการดูแลรักษาต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ก็นับว่าเป็นกองบุญที่สำคัญอย่างยิ่งองค์หลวงตาท่านพูดอยู่เสมอว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลก เพราะฉะนั้นความเมตตาที่มีอยู่ในในหมู่ชนนี่แหละจะเป็นเหตุนำมาซึ่งความร่มเย็นเป็นสุขซึ่งความอบอุ่น ซึ่งความเบิกบานในหมู่ในคณะเพราะฉะนั้นหมู่คณะของเราเนี่ยเราไม่ได้อยู่คนเดียวเราอยู่กันเป็นหมู่เป็นคณะ เป็นหมู่สังคมกว้างใหญ่ ทั้งจังหวัดมันน้อยที่ไหนล่ะจนกระทั่งทั้งประเทศชาติมันมันใหญ่โตกว้างขวางออกไปเพราะฉะนั้น ผู้ใดที่ยังมีความพร้อม เหนือยิ่งกว่าผู้ที่อยู่ในระดับล่างหรือผู้ที่เจ็บป่วยเราจะสงเคราะห์ผู้ที่เจ็บป่วยหรือผู้ที่อยู่ในระดับล่างโดยการสละทุนทรัพย์ตามกำลังของตนเองอันนี้ก็เป็นเป็นความเป็นความดีงามหรือเป็นบุญมีกุศลอย่างยิ่ง เพราะเพราะผู้ที่อยู่ในระดับล่างหรือผู้ที่ยากไร้ก็ยังมีอีกเยอะ ที่ต้อง ถ้าหากพวกเราผู้ที่มีมีความพร้อมหรือเหนือกว่าผู้ผู้ยากไร้ต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นแต่พวกเรามีแต่ความตระหนี่ถี่เหนียวมีแต่ความเห็นแก่ตัวไม่รู้จักสละไม่รู้จักเจือจานเผื่อแผ่แบ่งปันหรือสงเคราะห์กันสังคมของเราก็อยู่ด้วยด้วยการด้วยด้วยความระแวงด้วยการบีบคั้น เรียกว่าตัวใครตัวมันน่ะแหละมันก็พึ่งพาอาศัยกันไม่ได้ มันก็จะหาความอบอุ่นได้มาจากไหนล่ะเพราะฉะนั้นสังคมเราจะมีความอบอุ่นร่มเย็นทุกคนต้องมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันผู้ที่มีกำลังกำลังทรัพย์เราก็สงเคราะห์ไปด้วยกำลังทรัพย์ผู้มีกำลังกายเราก็สงเคราะห์ด้วยกำลังกายผู้ที่มีกำลัง ความคิดเฉลียวฉลาดเราก็สงเคราะห์ด้วยกำลังความคิดความเฉลียวฉลาดก็มีคือมีสังคมเรามีการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันแล้วก็นำเป็นเหตุนำมาซึ่งความร่มเย็นอบอุ่นเกิดขึ้นมาในสังคมของพวกเราอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นในวันที่สิบสี่นี้ก็จะมีการทอดผ้าป่าเพื่อเพื่อรวบรวมทุนสมทบทุนในการตั้งเป็นกองทุนดูแลรักษา ผู้ที่ ในโรคป่วยในในโรคมะเร็งท่อน้ำดีหรือในการดูแลรักษาต่างๆทั้งหลาย แล้วก็มีการตรวจคัดกรอง โรค โรคนี้โรคไอ้มะเร็งท่อน้ำดีหรือพยาธิใบไม้ในตับ ที่ศาลาใหญ่นี่แหละเพราะฉะนั้นใครที่มีความสะดวกมีความพร้อมก็เชิญในวันที่สิบสี่ก็บอกข่าวต่อต่อต่อกันไปเด้อเพื่ออาจยังมีผู้ไม่ทราบข่าวนี้ผู้ที่ทราบข่าวนี้แล้วก็บอกต่อต่อกันไปในหมู่ญาติมิตรของตนเองหรือในหมู่ผู้ใกล้เคียงกันบอกต่อต่อไปมันก็ข่าวสารนี้มันก็กระจายไปออกไปกว้างขวาง ให้ผู้ที่รู้ที่ผู้ที่เขาเขามีความจำเป็นหรือ ที่จะดูแลรักษาในส่วนนี้เขาก็จะมาได้ถูกต้องมาได้ถูกวัน ผู้ที่เขามีความพร้อม นี่ที่จะสงเคราะห์ที่จะแบ่งปันที่จะบริจาคเขาก็จะได้รู้วันเวลาก็จะได้มาบริจาคอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลายเหล่านี้เพราะฉะนั้นในวันที่สิบสี่เราวัดป่าบ้านตาดก็จะมีการทอดผ้าป่าเพื่อสมทบทุน ใน กองทุนดูแลรักษา พยาธิในไอ้ มะเร็งท่อน้ำดีแล้วก็จะมีการตรวจคัดกรอง มะเร็งท่อน้ำดีก็บอกข่าวสารนี้ด้วยกันเนอะสังคมเราถ้ามีการสงเคราะห์มีด้วยความมีน้ำจิตน้ำใจอยู่ต่ออยู่ด้วยกันแล้วสังคมเราก็จะเป็นสังคมที่มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปอย่างแน่นอนก็ขอฝากข่าวสารนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนด้วยนะ